วันนี้วันที่12เดือนมีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่69ครั้งที่หกที่ขา้าพเจ้าในพุทธาภิยะคณะเศรษฐขอถวายเสียสรสวดพรยาตรยพระสูตรพระปฏิสิและหมตงต่างจังถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ญาบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขา้าพเจ้าจงตั้งมั่นในสุสีและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพราจะชนะใ,ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ประเทศหนึ่งบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลส่วนอัตราคาชตุเทวดาธรรมมุนีราชสสันสาตุสักขโมขะทางสักเคกามจจจรูเปกีริสิคราตะเทจัตระเกวิมานีีเปรตเทจคาเมตารุวะนะหันเนคาวัุมีเกเตผู้มาตจรตุเทวชนะธราวิสเมยังันธนาคาติัตตาสติเกยังมุนีลาวเจตังสาวเมสุนตุธรรมสวัสการุอย่าพระตาธรรมสวัการอยาพรนตาธรรมสวัการอยพราตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยมินาสการเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเลนะธรรมังอภิปูชยมามะอิมินาสการเลนะสังฆะอภิปูชยมามะบทที่สามบทกับพระรัตนตรัยอรหังสมาสมปุโตพระวาพุทธังพระวา,าวาตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระขาวตาธมโมธรรมังนามัสสามิสุปฏิปนันโนพระขาวโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนามาการสิทธิคาถานะโมตัสสะพวสตวะราโตสะมาสะพวัตสสะนะโมตัสสะพวสตวะราโตสะมาสะพวัตสสะนะโมตัสสะพวสตวะราโตสะมาสะพวัตสสะบทที่ห้าบทสวดในสารณะคัมนารปารถาพุทธาสารนังขจชามีธรรมังสารนังขจชามีสร้างทางสารนังขจชามีดุตียมปีพุทธาสารนังขจชามีดุตียมปีธรรมังสารนังขจชามีดุตียมปีสร้างทางสารนังขจชามีตัตียมปีพุทธาสารนังขจชามีตัตียมปีธรรมังสารนังขจชามีตัตียมปีสร้างทางสารนังขจชามี บทที่6บทสวดสัจจะังอิริยาคาถาอิรันทิเมศรนังอัญยังภูทโธเมสรนังวรังเมเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโภตุสัมปทานทิเมสรนังอัญยางพโมเมสรนังวรลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโตุสัมปทาบทที่7 พุทธานุสติอิติปิโสภวะระหังสมาสะโบโววิชาจารณะสัะปโนสุขโตโลกาวิทวานุตกาโลบุริสัทธมาสารีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคภวาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตภะคะวตาธโมสัตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจังเวทิตะโพวินโยหีิติบทที่9สังฆานุสติสุปฏิปันโนภะวะโตสาวะกะสรังโภชุปฏิปันโนภะวะโตสาวะกะสรังโภยาญาฏิปันโนภะวะโตสาวะกะสรังโภ มีดิปฏิปโนพระวโตซาวะกร้ังโคยาธิทางจัตาริปุริสายยคานิอัตถาปุริสาบุคาลาเอสาพะวโตซาวะกร้ังโคอาหูเนโยปาหูเนโยท่าขีเนโยอันชลีกัลณีโยอนุตตะลังภุญญาเขตังโลกัสซาอาตี บทที่10บรัตนสูตรยานีทาปุตานีสมานตาณีภูมานีวายานีวาตัลิเคสะเพวะปุตาสุมนาภาวันตูอัฐุปิสกัจารสุนตุภาจิตังตัสมาฮีปุตานิตินิสามีธาสะเพแมตังกาโลธามนุสิยาปชายาที่วาจลัโตจักราสีเยผะลิงตัสมาหีเนนะคข่าอาบามตา ยังกินจีวิตังอิทาวาหูลางวาสเคสุวาญาตตะนางปณิตังนาโนสามังอธิตถาคเตนะอีทัรมปีพุทเทราตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหอนตุพะยังวิลาคังมอามาตังปณิตังยะทัตนะคาสักกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอีทัรมปีธรรมเมราตะนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหอนตุเยพุทธเสโธปาระปาริวันนะยีสุติงสมาธินะมานันตาลิก กัญญามาหูสมาธินาเตนะสโมนาวิชตีอิธัมปิทัมเมรละตนังปณีตังเยเตนะสเจนะสุวัชิโหอนตูเยปุขลาอัคฐะสัตังปัสสัทธาจตาริตีตานิยุคานิโหตี เททักขีเนยาสุขัดกัสสาสาวากาเอเตสุทินานนีมหาภารานีาที่ทมปีสร้างเครัตนังปณีตังเอเตนาสเจนาสุวัติโหอนตูเยสุปายุตามนัสสาทันเฮนานิกามิโนโคนธัรมสาสนำฮีเซปฏิปตาอมัสตังวิไคหาราธามุธานิพุติงพุชมานาที่ทมปีสร้างเครัตนังปณีตังเอเตนาสเจนาสุวัติโหอนตูักขินทักขีโลปัตถ่วิงสิตโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัสสะ ธรมปิโยตัดผูปามังสับปูริสังวัชามีโยริยสัจจานิอวิจจะปัสสติยิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหมตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเจนะสุเคสิตานิกินจาปิเตโมติภูสปามัตานติพระวังอัชมะมาทียันติยิธรรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหมตุสหาวัฏขัสสนะสัมปทายา กายาสสาธุมธรรมาชาตหิตาห้าวันตีสักกายทิฏฐิวิจิกขิตขิตชิตัญจาสับสีรับพระตังวาปีญาติทีกินตีจตุหาปาเยหิตจาวิปปามุโตชะกจาริธานานิข้าพโมกาตุงอิธัรมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนัสเจนะสุวัติโมตูกินจาปิกัมมังกาโลตีปาบากังกาเยนาวจาริทาเจตาสาวาก้าพโมโสตสาปฏิทัตทายะ อาภัพคาตาที่ทาปะท,ทสีวุตาที่ทำปีสร้างเครัตะนางปณิตังเอเตนัสเจนาส,นาสวัติโฮนโตวานาปักภุมเพยยะถาภูสิตะเคคิมหาหนามาเสปะทามาสมิงคิมเห กฐูปะมังธรรมะวาลังอเทสยินิพพานะคามิงปะละมังอิตายะอีธรรมปีพุทธเทรัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหอุนตูวะโลวะลันยุวะลาอละโธวะลาหะโลอนุตตะโลธรรมะวะลังอเทสยิอีธรรมปีพุทธเทรัตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหอุนตูขี่นาภูรานังนาวังน้าถีสัมภวังวิรจัต ตาจิตตายาติเกอพระวสมิงเตขีหน้าผีชาอาวิรุนหีชันทานิพันติธีลายาถาญาถายปันธีโปอีทำปีสร้างเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตูญาณีทัพภุตานิสมะขันีภูมานิวายนีวัตะลิเขตะคะตะถาคตังเวทวมนุสสปุติตังผู้าทางธมะสามาสุวัติโหนตู ยานิทัปุตตานิสมาคตานิภูมานีวยานิวานตลิเกตตถาคตานีวมนุสปุญะยังธรรมนมัสสามาสุวัตถิโหนตุยานิทัปุตตานิสมาคตานิภูมานีวยานิวานตลิเกตตถาคตานีวมนุสปุญะยังธรรมนมัสสามาสุวัตถิโหนตุบทที่สิบเอ็ดอาธานาทียาปาริสตัพะโลคาวะคาวิมิวีนิมุตโตสัพพะสัตตาปาวะชิตโตสัพพะเวลามติกาตโตนิพพุโตสัพตะจตุรวะภาวะ สัพพีติโอวัชชนโตสัพพะโลโควินาสตูมาเสภะวะวันตลาโยสุขีตีกายุโภภาวะอภิวันทะนศิริสานิจังมุทาปยญายโนจตารโธธรรมาวันทันติอายุวันโสดถังพลังบทที่12อาทิตตปริยายสูตรเอวามสุตังเอกังสัมมยังพระควาพระยายายวิหานติขายาสีเสสติงพิบุสตัสเสนปัตตะลโคพระควาพิบุ พิขูอามันเตศิษฐ์สภพิฆเวอาธิตังกินจักพิฆเวสภังอาธิตังจักขลุ่พิฆเวอาธิตังลูปะอาธิตตาจักขูวิญญาณังอาธิตังจักขูสัภัสโสรทิตโตปีอัมปิษฐานจักขูสภัสสะปัญญาหูปัญญาตีเวทที่ตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตามมีอาธิตังเกนาอาธิตังอาธิตังลักขกีนาพุทธกีนาโมกีนาทิ่ตังฉันติยาฉลามาเลเนนะโสเกหิเวริเทเวหิทุกหิโทมัสสีหูญาติอาธิตัติวัทามีโสตังอาธิตังสัทธาทิตาโสตาวิญญาณังอาธิตังโสต พสัพะัจยาอุปชันติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาทุกามาสุขงวาตัมปิยะทิังเกนะอทิตังอทิตังลักขินาโดสักินาโมหกินาอทิตังชัติยาชะมาเลนาโุเกหิปิเวหิทุเกีหิโรมัสีตุายาสิกิยาทิฏติวะธามีกานังาทิตังอันธาทิตาขานสวินญาณังาทิตังขาสัตามัสสุทิฏโตยมีถังขานัตถามัติัพพะตัจจายาอุปชันติเวททิเกัง โหม,มนัสเสหีอุปยาเสหีอธิตตติวัฏามีชิวะหาอธทิตตะลสาอธทิตตาชิวะหาวิญญาณังอธทิตตัง ขีวาหาสปัสโวอีิโตยังมีัางิีวาหาสปัสปายญยาอุปชตีเวทที่ตังสุขังวาทุขังวาทุขามัสุขังวาตปิอาทิตตังเกนาอทิตังอทิตังลักขีนาโทสกีนาโมหีนาอทิตังจติยาชลาเมเนนาสุเกหิเปริเทวหิทุเกหิโทมาสิหิตอุปยาสิกิณทิฏติวาธามีกาโยที่โตโพธพาอทิตากายวินญานังอทิตังกายะสปัสโวอธิโตยังมีถางกายะสัมปัสปายายาอุปชตีเวทที่ตังสุขังวาทุขังวะทุขามัสุขังว ธตันติวัมีมโนทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังธิตังมโนสัพพสทิโตยปิทางจ้าโนสภะสัะยาวปัะติเวททิฏังังวัตุังวาทุกขมสุขังวะกาิยติทิฏเกนาิตังทิเทาังรานคนาโทสกีนาโมหกีนาทิตังเจติยาชาลามเนะโเกหิปัิเทวีทุกเกโมาสีปยาสีนอธิตันติวัฒามี เอวางบัตรสังขิคเวสตวาริยะสาวะโกจักขุสามิงปินิพินตีรูเปสุปินิพินตีจากครูวีนาณลปิีพันเดปินิพพินตีจากคุสาวัตเสปินิพินตียังปิทางจักขุูสาวะสัตเะยาวเป็นสตรีเวทที่สังตุขังวาทุตังวาทุกขงมาสุตังวาตัสมิงปินิพินตีโสตัสามิงปีนิ นิพนธตีสเทสุปินิพินนีโสตวิญญในปินิพินนีโสตสัพเสปินิพินตีญาปีฐาโสตสัมาสัมามาสัมภารัาอุปจติเวทที่ต่งกุขังวาทุขังวาทุกขมัสุขังวาตสมปีนิพินนีคณะสมิงปินิพินธตีขันีสุปีนิพินธตีคณะวิญญาณในปินิพินนตีคณะสัพเสปีนิพินนตีญาปีฐาคณะสัมมาสัมภารัยาอุปจติเวทที่ต่งกขังวาทุกขังวาทุกขามัสุขังว่าตัสมิงปี สทุกังวาทุกธมาสุขังวเราจะมีปีนีพินตีก็จย่ามิปีนีพินตีพระเพสุปีนีพินตีกายวิญญาณในปีนีพินตีกยสัพทะเสปีนีพินตตถังกะยัมปัสสปัจจยาวประจติเวทิตังสุพรทุกังวาทุกธมาสุขังวาตาจำมีปีนีพินตีมโนมานสมิปีนีพินตีธรรมีสุปีนีพินตีมโนวิญญาณในปีนีพินตีมโนศัพเสปีนีพินตี ยาปีถังมโนสรรพสรรพยาอุปัตติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขรมัสุบวาตะสมิงปีนิพนตินิ่ปีทางวีรัชตีวีราคาวิมุทธะจมีจตีนิุ่ตธสมิงวิพุตธมีตีญาณังโหนตีชีนาชาติพุทธิตังธรรมะเตยยังกตังกัลลียังนาปลังอัตตายาติปชาดาติตีนถ้ามาโวจากก็วาตมนาเตพิขุภพะว่ตัวปาติตังอภินันทุงอิมาสมินจาปนาเวยากัลลัณสมิงพัญญามเนตัสสะพิขุสะหัดสัตสะ อนุภาทายะอาสะเวหิตจ anyway ิตตานิวิมุตติงสุติบทที่ที่สามอนัตตลักษณะสุดตังเอวเมสุดตังเอกาสัมฎา์พระควาพราลานัศสียังวิหารตีที่สิปัจเนมิคาทายะตสารัตถุพรภควาปัจจามคี่เยี่ยพิภูอมันเตสีลูปังพิกเวอนาตาลูปัจางีทางพิกเวอตาให้สานายยธาลูปังอภัาธายะสังวัตเตยารับผิดหัดจะรูเปวังเมลูปังโหตุเอวเมิน รูปังมาโหสิติยะธรรมจักโหพิเเวรลูปังอันนี้บอะนัตตาปตสมารูปังอาภารทายาสังวตตินาจะรับพติลูเอวังเมลูปังโหตัวเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหนีทางพิเครวาจะเวทเอาโหอวิมานะวิวทางเวทนาอาภารทายาสังวัตติยาลับทิะติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนาม มาอาโหสีติสัญญาหน้ตาสัญญาจะหิธางพิฆเวอตาให้สัรญยิ่ถังสัญญาอาภัยจะยาถังวัดเตยยาละเพียหจากสัญญายะอีวังมสัญญาโหตุยะอีวังเมสัญญามาโหสีติสัญญาหน้าตาะสมาสัญญาอาภัยจะยาถังวัดตินั้นจะละปฏิสัญญายะอีวังมสัญญาโหตุยะอีวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราน้ตาสังขารจะหิธางพิฆเวอตาให้สังโซยี่ถังสังขาราอาภัยจะยาถังวัดเตยุ่งละเพียหจากตักคาเลสุเอวังเมสังคาราโหตุยะอวังเมสังคาลมาโหอธิสุติ ยัสมัจจโภธิคเวสัลลาอนัตตาตัสมัสัลลาภานัจยาสังวัตตินาตะลภานติสังขารตุสุยีวังเมสังขารโหตุยีวังเมสังขารมาเหตุสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจากยิทังพิคเวอัตาอาหิสาระนัยิธังวิญญาณังอรภานัจยาสังวัตยารับเพียรหาจตวิญญาณีอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมา นางมหโหสิตยธรมจากโภพิคเววีญานางอนัสตังกสัมวิญญาณัางภัยวิญญาณสัวัาเวัตติมาตลภัตติวิญญาณีวังเมวิญญาณนงโหตุเอวังเมวิญญาณังหโหสติตังกีมายะขาพิคเวรูปังอานิจจาวานิจาวาเตยานิจาวาเัยสนิจาวาเตยามปานานิจจาทุขังวัตังสุขังวัติสุตุขังพัตเตยามีานานิจจานุกขังวัตังสุขังวาติทุกขังว้อยู่ ทุกขังพันเตยมามาปนัี่แจ้งทุกขังวิปัินามะธรรมังกาลังนุตังสัมมุตตุรัสตัวเอตังมะมะเอโหามัสม,มิเอโสมิอัตตาติโนย โน่เหตุต่างพันเตตังกิงมัญญัตถาพิเครวสัญญาณนิจาวานิจาวาเตนิจาาพันเตยังปานานิจานุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยังปานานิจารุขังวิปรินามาธรรมกาลังตังสัมมุติปฏิตงเหตุต่างมามาเอโซหามัสมิเอสโซมอัตตานิโนเหตุต่างพันเตตังกิงมัญญัตถาพิเครวสังขารานิจาวานิจาวาเตนิจาาพันเตยังปานานิจารุขังว่าต่างสุขังว่าติทุขังพันเตยังปานานิจารุขังวิปรินามาธรรมการังต่างสัมมุติปสิตงเหตุต่างมามต ตังกิงมัญญะถาพิคเววิญญาณังนิจจังตังกิงมัญญะถาพิคเววิญญาณังนิจจังวานิจจาวาเติยนิจจาวันเตยญาปะนิจจาก็ผังวาตังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยญาปะานิจจังทุกขังวิญญาณวิปานิยามะธรรมังการันตุเตวสามัญดุปสึตอเรตังม้ามาเอโศม้าสิเมเอโสเมอตตติโนเหิตตังพันเตยตธรมาติหานพิคเวยานิกิตรูปังอนิตตงนะครับปัจจุบันนานณตังวาพระหิทาวาโอริยการวาสุภุมังวา นีนางวัปณีตังวายันทุเรศติเกวะสัพพังรูปังเนตังมามาเนสโหมาสมินาเมโสอัตตาติเกวะเมตังยะขาภูตังสัมมะปัญญายาท่านทัพทางยากาจิเวทนาอาติตานาคราปจุปันานะสาวาพิเนธาวาโอลักาวาสุุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรศติเกวะสัพพาเวทนาเนตังมามาเนโสโหมาสมินาเมโสอัตตาติเกวะเมตังยะขาภูตังสัมมะปัญญายาท่านทัพทาง ญากติสัญญาตีตานะครับปัจจุบันนานาตาวาพระเหตทาวาโอลิกาวาสุมาวาหินาวะปณีตาวายาตุเรสันติเกวะสัพพาสัญญาเนตังมามาเนสโอมามิณามโสอัตตาเิเอวาเมตังยะถาภูตังสำมปัญญายาทันทปังเอเกจิสักคาลาอาตีตานะครับปัจจุบันนานาตาวาพระหิทาวาโวลิกาวาสุมาวาหินาวะปณิตาวายาเยตุเรสันติเกวะสัพเพสังคาราเนตังมะมาเนสโอมามิณามิโสอัตตานิเอวะเมตังยะถาภูตังสำมะปัญญายาทันะบัง จะกินจีิญญาอาติตธนาคาปัจจุบันนานาตังวาพะเยาทาวาเลิกาวาสุภุมังวาหีนาวา นีนางวารปนีตังวายันทุเรศนิเกวาสัพพังวีนนางเนตังมามาเนสโอมามาเซเมนาเมสวอาตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญายะคันธะพังเอวังปัสสัมที่เเวสุตตะวะลิยะสาวกโกรุปัสนิกปนิพินทติเวทนาญะปินิพินทติธัญญายะปินิพินทติสังคาเลสุปีนิพินทติวิญญาปัสมิปินิพินทตินิพินทางวิรัชติเวลาคาวิวุจติวิุตตะสมิงวิุตตะมีติยานังโคติขีนาชาติวุชิตังพามาเจริยังกตังกัลณียังนาบลังอัตตายาติประะชาาเนตตติธมโววจค อัตมานาปจักรวิคียาพิภูมควาตงพรพาติตาพิณนรูยิมาสมิงจปนาเวยากราสมิงพญญมาเนปจักรวิคียาพิภูนางอนุปฮาทายาอาสะเวหิตจิตตานิวิมุตติงสูติ